พิธีนี้ค่อนข้างลึกลับ ปราสาททองก็เอานิ้วลบเหมือน iPad นะฮะ ลบศักราชบน แล้วก็มีศักราชล่างจบแล้ว การอินทราภิเษกซึ่งเป็นพิธีกรรมลบศักราชเนี่ยจึงเป็นการแก้เคล็ดว่าพระเจ้าปราสาททองเนี่ยไม่ได้ปราบดาภิเษกอย่างเดียว แต่ทรงอินทราภิเษก เมื่อถึงวันลบศักราชสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยเสด็จขึ้นไปบนเขาพระสุเมรุซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าจักรวรรดิไพชยนต์ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดให้ตั้งเขาพระสุเมรุจำลอง ตั้งเขาไกรลาศนะฮะมีช้างอัฐทิศอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วมีรูปกุมภัณฑ์ใหญ่ยืนไปหมดเลย เหมือนเขาไกรลาศสมัยรัตนโกสินทร์ด้านบนสร้างวิมานไพชยนต์จำลอง แล้วก็เอารูปพระอินทร์ กับรูปเทพยาต่างๆไปแต่เอาพระอินทร์เนี่ยเป็นประธาน บน จักรวรรดิไพชยนต์ตั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ข้างบนเขาพระสุเมรุมีพานทองตั้งใส่สุพรรณบัตรเอาไว้เขียนศักราชเดิมข้างบน แล้วก็มีศักราชใหม่ข้างล่าง ปราสาททองก็เอานิ้วลบเหมือน iPad นะฮะลบศักราชบน แล้วก็มีศักราชล่างจบแล้ว แต่ในคำฉันไม่ได้รายงานนะคือตัดไปเลย แต่อันนี้พระราชพงศาวดารรายงานเพราะว่าพิธีนี้ค่อนข้างลึกลับ ก็ถือว่าเป็นการลบศักราชนะฮะศักราช หนึ่งพัน จุลศักราช หนึ่งพัน มันเป็นเลขลงตัว ซึ่งสร้างความวิตกให้กับ ทุกคนใน Southeast Asia มาก พม่านี่ยอดฉัตรหักนำไปแล้ว ปราสาททองก็เกิดเภทภัยต่างๆ เพราะฉะนั้นปราสาททองเนี่ยก็เลยต้องการลบศักราช ลบศักราชในที่นี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเลข เพราะว่านอกจากจุลศักราช หนึ่งพัน มันจะ มามีตัวเลขลงตัวแล้วเนี่ยมันยังตรงกับปีขานนักษัตร ซึ่งปีขานนักษัตรเนี่ยเป็นปีสถาปนาอยุธยา ปีเริ่มต้นกับปีสิ้นสุดเหมือนจะมาบรรจบกันก็เป็นลางบอกเหตุ ดังนั้นเมื่อปราสาททองไปลบศักราชเนี่ยจึงไม่แตะตัวเลขศักราช แต่เปลี่ยนปีขาน เป็นปีกุล ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของนักษัตร เมื่อถึงปี หนึ่งพันเอ็ด แทนที่จะเป็นปีเถาะก็เริ่มที่ปีชวด เพื่อแก้เคล็ดให้เหมือนกับว่าปี หนึ่งพัน เนี่ยจะไม่ได้ก้าวสู่กลียุค แต่จะถอยกลับไปยุคก่อนหน้ากลียุคก็คือทวาปรยุค ทำไมถึงไปจัดอินทราภิเษกกับการลบศักราชคู่กัน เขาแก้เคสสองเคส คือเคสเรื่องศักราชเคสหนึ่งกับอีกเคสหนึ่งก็คือว่าปราสาททองเนี่ยครองราชย์ด้วยการปราบดาภิเษก ตามตำรับเนี่ยการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะซึ่งปรากฏในคัมภีร์เนี่ย ปัญจราชาภิเษกเนี่ยมีอยู่ห้าประการด้วยกันหนึ่งก็คือการปราบดาภิเษกปราบดาภิเษกก็คือการใช้กำลังขึ้นครองราชย์ซึ่งปราสาททองตรงกับข้อนี้แต่มันไม่มันไม่งาม สองคือราชาภิเษกราชาภิเษกเนี่ยคือการที่พ่อแม่เป็นกษัตริย์สืบสันตติวงศ์แล้วลูกเป็นกษัตริย์สืบต่อมานั่นคือราชาภิเษก ประการที่สามคือโภคาภิเษก มีเงิน ตั้งตัวเป็นกษัตริย์อันนี้ถือว่าสวยไหม ไม่สวยดูเป็นพ่อค้าแล้วก็เอาเงินทุ่มแล้วเป็นกษัตริย์ไม่มีคนยอมรับ ประการต่อมาคืออุภิเษกอุภิเษกคืออะไรอุภิเษกคือการที่ ไปแต่งงานกับกษัตริย์ต่างด้าวเท้าต่างเมืองถือเป็นการอุภิเษกซึ่งอันนี้ก็ไม่มีใครให้แต่งพม่าก็ไม่แต่งด้วยเขมรก็ไม่เอาจบ ประการที่สี่ฮะคืออินทราภิเษก อินทราภิเษกคืออะไรมีสามประการ หนึ่งพระอินทร์นำฉัตรเศวตฉัตรมาถวาย สองพระอินทร์นำราชรถมาถวาย สามพระอินทร์นำเครื่องราชกุฏภัณฑ์มาถวายสามอย่างเนี้ยถือเป็นอินทราภิเษกในบรรดาทั้งหมดห้าประการเนี้ยท่านว่าราชาภิเษกอันไหนเป็นไปไม่ได้มากที่สุด อินทราภิเษกใช่ไหมฮะ ใช่เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงเพราะไม่มีใครเชิญพระอินทร์ลงมาได้แน่นอน แต่เชิญได้ในเชิงสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นการอินทราภิเษกซึ่งเป็นพิธีกรรมลบศักราชเนี่ยจึงเป็นการแก้เคล็ดว่าพระเจ้าปราสาททองเนี่ยไม่ได้ปราบดาภิเษกอย่างเดียวแต่ทรงอินทราชาอินทราภิเษก ตั้งเครื่องราชกุฏภัณฑ์เสมือนหนึ่งว่าพระอินทร์นำเครื่องราชกุฏภัณฑ์มาถวายที่จักรวรรดิไพชยนต์เป็นการแก้เคล็ดโดยใช้พิธีกรรมไงฮะ เพื่อแก้เคล็ดว่าต่อไปเมืองฉันจะกลายเป็นเมืองทวารวดีของพระกฤษณะฉันเป็นพระกฤษณะเมืองฉันไม่เกิดกลียุคแล้ว การปราบดาภิเษกของฉันที่ไม่ชอบธรรมฉันทำให้ชอบธรรมด้วยการอินทราภิเษกแล้วจบเธออย่ามาหาเรื่องฉัน แล้วหลังจากนั้นก็เก่งก็จริงฮะหลังจากปีสองหนึ่งแปดหนึ่งแทบไม่เกิดเหตุการณ์พิสดารเกิดขึ้นอีกเลย หายวับไปกับตาเลยจนกระทั่งปีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองถึงสร้างวัดชัยวนารามเฉลิมฉลองชัยชนะไงฮะ ว่าทุกอย่างเนี่ยสำเร็จราบคาบหมดแล้ว นะทั้งหมดที่กล่าวมายกเว้นวัดชัยกระทำขึ้นก่อนปีสองหนึ่งแปดหนึ่งหมดเลย เพื่อเร่งพิสูจน์บารมีเพราะฉะนั้นเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปด แปดเอ็ดภายในเจ็ดปีเนี่ยปราสาททองต้องทำทุกอย่างให้หมด เพื่อแสดงบารมีของพระองค์ว่าเหมาะที่จะเป็นกษัตริย์อยุธยาแล้วสามารถเอาบุญญาธิการนี้ไปตรัสรู้เป็นผู้เจ้าในอนาคต